ซึ่งวัตถุประสงค์นะคะเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะในการพัฒนากลไกนะคะพร้อมการปรับ
ท่านวิษณุ วิทยวราวัฒน์ ดิฉันนางสาวศันสนีย์งานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดชัยนาท ได้รับมอบหมายจากพัฒนาสังคมว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการโลกร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทั้งจากธรรมชาติและจากพฤติกรรมของมนุษย์ ล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิตและคณะ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการ คณะกลุ่มเปราะบาง
เพราะว่าถิ่นกำเนิดมาจาก
เพื่อให้มีระบบการคุ้มครองทางบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ขอนแก่น แต่ไม่รู้จัก
ดิฉันขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสำหรับกลุ่มเปราะบางจังหวัดชัยนาทในลำดับต่อไป
ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแผน รับมือและปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่หลากหลาย และมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นวันนี้นะท่านจะเห็นว่าชัยนาทอากาศต่างของเราตกปล่อยๆอย่างเงี้ยยังไม่เท่าไหร่แต่เห็นทาง เพื่อรักษาระดับแล้วนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะยกตัวอย่างให้ฟังเป็นต้นและปรับตัวจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่มีการผู้สูงอายุจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถ รับมือกับต้นที สอดคล้องกับปัญหาและความต้องการท่านที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานผมเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการสร้างความพร้อมให้กับชุมชนและจังหวัดชัยนาท
ค่ะขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ค่ะและลำดับต่อไปนะคะขออนุญาต ตกเฟรมไปไหมคะขยับเข้าไหมคะ ค่ะขอหนึ่งเดียวชัยนาทนะคะ ค่ะ